ลัคนาราศีกุมภ์ของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 นั้น ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ท่านใดก็ตามที่เป็นคนลัคนาราศีกุมนั้น ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจากเดิมเนี่ยที่เคยทำงานคนเดียวแล้วทำได้เนี่ยในเดือนนี้อย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจจนเกินไปนะครับเพราะดาวต่างๆทำมุมเยอะอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดนะครับเราวางแผนไว้ดีแล้วเรื่องของการงานคิดว่าที่ผ่านมาทำได้รอบนี้มันจะมีเรื่องราวไม่คาดคิดให้เกิดขึ้น เขาเรียกผงเข้าตาลืมจุดนั้นแก้จุดนี้ทำตรงนั้นลืมเอกสารผิดตรงนี้อันนี้ผมว่าจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน รวมไปถึงเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานผมว่ามีค่อนข้างสูงชัดเจนนะครับหรือว่าเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างจะมากในช่วงเวลานี้เนี่ย ผมว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการเดินทางหรือใครกำลังดูบ้านเปิดกิจการทำเลใหม่ผมว่าช่วงนี้ต้องเดินทางลงไปดูทำเลเองบ้างแล้วก็พยายามปรึกษาคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกในช่วงเวลานี้นั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องวงศาคณาญาติหรือเพื่อนฝูงลูกหลานบริวารก็ตามคนรอบข้างจะเป็นคนที่คอยนำความคิดดีๆมาสู่ท่านนะครับมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหลังจากกลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าหากว่ามีเหตุให้จำเป็นต้องลงนามเอกสารสัญญายังไงเดือนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องราวของความรักผมว่าเรื่องของความรักในช่วงเวลาเดือนนี้เนี่ยคนรักของท่านแฟนของท่านหรือคนที่กำลังคบหาพูดคุยกันเอาแต่ใจเยอะขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับคือจากเดิมเนี่ยยังไงก็ได้หยวนๆดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบเดือนนี้เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มจากนั้นอยากได้นี่เริ่มรู้สึกว่าจะเอาอันนู้นจะเอาอันนี้จากเดิมที่ไม่เคยเรียกร้องเริ่มเรียกร้องมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยไม่มีปัญหารอบนี้เริ่มเอาแต่ใจเริ่มมีปัญหามากขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าใครก็ตามที่โสดอยู่ผมว่าเดือนนี้อาจจะมีคนที่เข้ามานะครับเนื้อหอมขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมได้ บอกท่านไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่านใดก็ตามนะครับ ที่เป็นคนลัคนาราศีกุมก็ดูคลิปนี้ได้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาสถิตราศีใดก็สามารถนะครับมีกิจกรรมตอนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง YouTube Channel ช่องที่คุณได้รับชมอยู่นี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมบอกลัคนาของท่านนั่นเองนะครับและถ้าท่านไม่อยากพลาดก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพราะเวลากิจกรรมของเรานั้นนะครับเราจะแจ้งให้ฟรีทุกท่านแต่ถ้าหมดเวลากิจกรรมไปแล้วเราอาจจะไม่ได้ตอบท่านนั่นเองนะครับยังไงก็ตามนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ